181 สื่อลับพลังวิญญาณ ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตตอนที่ 7 มรดกเลือดบนตะปูอาถรรพ์และการปรากฏกายของสตรีพยากรณ์ ภายใต้แสงตะวันอันสดใสที่สาดส่องลงมายังลานคฤหาสน์เจ้าสัวธนา ใจของนนท์กลับมืดมิดและสับสนดังถูกหมอกหนาเข้าปกคลุม เขาก้มมองตะปูเหล็กอาถรรพ์ในมือ เลือดในกายแทบหยุดฉีดเมื่อสายตาจับจ้องไปที่อักขระตัวเล็กๆ ที่สลักอยู่บนโคนตะปูเล่มที่ 7 ชื่อของนิมิต พ่อผู้ซึ่งหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อ 20 ปีก่อน พ่อที่นนท์จำได้เพียงว่าเป็นชายผู้หลงไหลในศาสตร์แห่งชัยภูมิและทิ้งเขาไว้กับรหัส 181 เพียงอย่างเดียว ทำไมชื่อพ่อถึงมาอยู่ในเครื่องมือสังหารของสินแสอู คำถามนี้ดังกึกก้องอยู่ในหัวของนนท์ประหนึ่งระเบิดเวลาที่เพิ่งเริ่มทำงานหรือว่าแท้จริงแล้วพ่อของเขาไม่ได้จากไปเพราะอุบัติเหตุ แต่ถูกดึงเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสงครามชิงชัยภูมิที่ดำมืด ที่สุดในประวัติศาสตร์ ในขณะที่นนท์กำลังตกอยู่ในห้วงของความคิด เสียงส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อนดังกังวานขึ้นมาจากด้านหลัง พร้อมกับกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกมหาหงส์ที่ลอยมาตามลม นนท์หันไปมองและต้องชะงัก เมื่อพบกับสตรีร่างระหงในชุดสีขาวบริสุทธิ์ทับด้วยผ้าคลุมไหล่สีคราม ดวงตาของเธอคมปราบดังเหยี่ยวแต่กลับแฝงไปด้วยความเมตตาอย่างประหลาดเธอคือลินลดานักพยากรณ์สาวผู้มีชื่อเสียงในวงสังคมชั้นสูงซึ่งไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของเธออย่างแน่ชัด อย่าเพิ่งสงสัยในสิ่งที่ตาเห็นเลยค่ะคุณนนท์ ตัวเลข181ที่คุณถือครองอยู่มันมีพลังมากกว่าที่คุณคิด และชื่อบนตะปูนั่น มันคือเศษเสี้ยวของพันธนาการที่พ่อคุณทิ้งไว้เพื่อรอคนมาปลดปล่อย ลินลดาเอ่ยเสียงเรียบพลางเดินเข้ามาหยุดยืนข้างนนท์ เธอหยิบไพ่ใบหนึ่งออกมาจากสาบเสื้อ พลันวางลงบนมือของนนท์ มันคือไพ่ ที่ไม่มีรูปวาดใดๆมีเพียงสัญลักษณ์เลข8ที่วางนอนเป็นรูป infinity สินแสอูเป็นเพียงเบี้ยตัวเล็กๆในกระดานนี้ค่ะ โลกอสังหาริมทรัพย์ระดับหมื่นล้านในเมืองไทย ถูกบงการด้วยกลุ่มอำนาจที่เรียกว่า สมาพันธ์ห้ามังกร และดูเหมือนว่าพ่อของคุณคือคนที่กุมความลับเรื่อง หัวใจมังกรของมหานครเอาไว้ จนต้องถูกทำให้หายไป นนท์รู้สึกถึงความรับผิดชอบที่หนักอึ้งและอันตรายที่ทวีคูณขึ้นทันที รินดาบอกเขาว่าหากเขาต้องการหาความจริง เขาต้องพิสูจน์ฝีมือด้วยการไปแก้ไขฮวงจุ้ยที่โรงพยาบาลร้างริมน้ำ ที่กำลังจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ของเจ้าสัวธนา ที่นั่นไม่ได้มีเพียงวิญญาณเร่ร่อน แต่มันคือค่ายกลสะกดวิญญาณที่ซับซ้อนกว่าตึกแถวเดิม100 เท่า และที่นั่นเองอาจมีร่องรอยที่พ่อของเขาทิ้งไว้ก่อนจะหายตัวไป นนท์กำตะปูเล่มนั้นแน่น จนเลือดซิบออกที่ฝ่ามือ พลังวิญญาณในตัวเขาพุ่งพล่าน ตอบคำท้าทายนี้ ผมไม่สนว่าสมาพันธ์ห้ามังกรจะยิ่งใหญ่แค่ไหน แต่ถ้าพวกมันเอาชีวิตพ่อผม ไปต่อรองกับฮวงจุ้ย ผมจะใช้รหัส 181 พลิกฟ้า คว้าดินกระชากหน้ากากของพวกมันออกมาให้หมด ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตของนนท์บัดนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความร่ำรวยอีกต่อไป แต่มันคือการเดินทางเข้าสู่ใจกลางพายุ เพื่อกู้คืนศักดิ์ศรีของวงตระกูล โดยมีรินดา สตรีลึกลับเป็นผู้นำทาง ที่เขาไม่อาจรู้ได้เลยว่า เธอมาเพื่อเป็นมิตร หรือเป็นเพียงอีกหนึ่งหมากในกระดานของศัตรู โรงพยาบาลร้างริมน้ำมีอาถรรพ์อะไรซ่อนอยู่ และชื่อของนิมิต จะนำพานนท์ไปพบกับความจริงที่เจ็บปวดเพียงใด รหัส 181 เริ่มขยับเคลื่อนไหวสู่ปริศนาที่ใหญ่ เกินกว่าใครจะคาดถึง โปรดติดตามตอนต่อไปใน 181 สื่อลับพลังวิญญาณ ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตตอนที่ 8 ครับ